สวัสดีครับทุกคนพบกับ ARMNTP อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาแบบเปิดกันที่แปลกหน่อยนะ ก็คือเปิดในห้องน้ำไว้แกก็เสียงก็จะสะเทือนอะไรหน่อยๆนะครับจะบอกว่าตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่เราจะอาบน้ำไปทำงานกันแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะไม่พูดสิ่งนี้ไม่ได้เลย ทุกคนที่เราแบบพูดหลายๆคลิปพูดหลายๆอันหลายๆอย่างมากเลยแม่ นี่นะคะก็คือตัวนี้เลยทุกคนคือ Clearnose Vitamin C Complex Cleanser นะคะทุกคนมันเป็นตัวโฟมล้างหน้าตัวของ Clearnose นะที่ผสมวิตามินซีนะฮะที่มันจะทำความสะอาดหน้าเราเนี่ยอย่างล้ำลึกนะครับแล้วก็ควบคุมความมันนะครับโดยไม่ทำให้ผิวแห้งตึงเลยนะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเนี่ยอ่อนโยนมากๆเลยนะครับดูแลผิวได้อย่างล้ำลึกผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะฮะและอีกอย่างหนึ่งมันประสานพลังกับวิตามินซีนะฮะ antioxidant เพื่อกู้ผิวคล้ำเนี่ยให้ดูแลกระจ่างใสนะคะและที่สำคัญมันก็ปราศจากสารระคายเคืองทั้ง 7 ชนิดปังมากๆเลยนะฮะคือจะบอกว่าจริงๆแล้วอันนี้อาร์มก็เป็นสาวกของvitcนะจากที่ทุกคนดูคลิปไปได้นะคะซึ่งอาร์มเนี่ยไม่ได้ใช้เฉพาะตัวนี้นะอาร์มก็ยังมีตัวนี้อีกนะทุกคนที่มันเป็นตัว Cleanser Acne Care Solution ตัวนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้มันจะช่วยเน้นเรื่องสิวใช่ไหมตัวนี้ก็จะเน้นเรื่องแบบให้ผิวขาวกระจ่างใสนะครับไปเดี๋ยวเรามาดู texture กันเลยดีกว่าว่า texture มันเนี่ยเป็นยังไงนะครับอยากอวดให้ทุกคนเห็นมากๆเลยเอาดีๆนี่มาอันนี้คือเนื้อของมันนะครับทุกคนคือถ้าเหมือนเป็นตัว acne นะมันก็จะดูเป็นมุกๆหน่อยใช่ไหมตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวขุ่นๆแบบนี้ทุกคนและกลิ่นก็คือหอมvitcมากแม่นี่ ให้พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวฉันจะล้างหน้าโชว์ไปเลยจ้ะก็คือนี่คือสภาพหน้าที่เพิ่งตื่นนอนเลยทุกคนเอาดีๆโชว์หน้าสดไปเลยจ้ะแม่ นี่ทุกคนคือสัมผัสดีมาก แกเอาดีๆอ่ะ คือล้างหน้าโชว์ไปแล้วหนึ่ง นี่คือรอบผิวหน้าที่เราเพิ่งล้างเลยทุกคนคือนี่เห็นปะมันจะแบบไม่ทำให้หน้าเราดูแห้งตึงไม่ทำให้หน้าเราเอียงเลยเนี่ยจะยังดูมีความฉ่ำอยู่นะเว้ยแกนี่ ที่สำคัญเนี่ยมันหอมสดชื่นมากเลยคือเวลาล้างหน้าตอนเช้าๆเนี่ยคือรสแล้วก็แบบดีมากๆเลยนะคะอันนี้ เห็นปะหน้ามันดูสดชื่นมากเว้ยโอเคอ่ะเดี๋ยวเราขอไปอาบน้ำก่อนนะคะและที่สำคัญเนี่ยไม่ได้จบแค่ตัวโฟมตัวเดียวนะเรายังมีอีกตัวหนึ่งที่รอทุกคนอยู่เดี๋ยวอาขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคนนะอันนี้ก็จะเจอแสงหน่อยนะครับเพราะว่าเราถ่ายที่หน้าต่างนะก็อาร์มเนี่ยได้ไปอาบน้ำนะคะแล้วก็ใช้ตัวโฟมวิตามินซี Complex Cleanser ตัวนี้นะคะแล้วก็ได้แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับถึงอีกตัวหนึ่งที่อาร์มเนี่ยจะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าใช้ยิ่งกันเนี่ยจะยิ่งคูณทวีความปังขึ้นไปอีกนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับวิตามินซี Concentrated Super Serum นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยอาร์มเคยรีวิวไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับก็ไปตามดูได้นะจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันปังมากเลยเว้ยทุกคน <laughs> ยังไม่ทันได้ใช้เลยขึ้นมานี่มันก็จะเป็นเนื้อเจลใสๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ เป็นตัววิตามินซี Complex นะคะที่มันอุดมไปด้วยวิตามินซี5ชนิดนะครับผมแล้วก็จะมีส้มยูสุญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็จะมีกูต้ามีดอกคาซินัสแล้วก็วิตามินอีนะครับทุกคนที่จะบอกว่ามันซึมเร็ว มากๆจ้ะแม่อ่ะนี่ ซึมไปแล้ว ดีๆคือตอนนี้คือหน้าฉ่ำมากเลยทุกคนโอเคตอนนี้เดี๋ยวอาร์มขอตัวแต่งหน้านะฮะแล้วก็ไปทำงานก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยอาร์มจะมาใช้ตอนนี้เนี่ยให้ทุกคนดูอีกนะครับว่าหลังจากที่เราแต่งหน้าอะไรแบบนี้แล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะสามารถทำความสะอาดผิวหน้าของเราที่มีการแต่งหน้าได้อย่างล้ำลึกหรือเปล่านะจะทำความสะอาดได้เป็นอย่างดีไหมนะคะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันตอนเย็นนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยอาร์มขอตัวไปแต่งหน้าแล้วก็ไปทำงานก่อนนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวจะสายแล้วจ้า เอาละครับทุกคนก็อาร์มก็ได้เลิกงานแล้วนะคะก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วครับจะบอกว่านี่คือสภาพหน้านะที่เราแต่งหน้าไปเมื่อวันนี้นะครับผมมาร์คและคราวนี้เนี่ยอาร์มก็จะมา clean ให้ทุกคนดูเลยนะครับกับตัวนี้นะครับผม Clearnose Vitamin C Complex Cleanser นะครับผมซึ่งเขาบอกมาแล้วว่ามันเนี่ยทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกนะครับผมเดี๋ยวอาจจะมาทดสอบเลยว่ามันจะทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกจริงอย่างที่เขาพูดไหมนะด้วยความที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้ cleanser ในการเช็ดหน้าเลยนะฮะก็จะให้ทุกคนดู before ไว้ก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้มันมีพวกรองพื้นพวกแป้งพวกอะไรพวกนี้นะครับบนใบหน้าของเรานะครับแล้วเดี๋ยวอาร์ก็จะมาทำการล้างหน้าให้เพื่อนๆทุกคนดูเลยครับแล้วเรามาดูกันว่ามันจะสามารถทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกจริงไหมครับเอาละครับเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวอาร์ก็จะมาล้างหน้าให้เพื่อนดูนะคะนี่เลยตอนนี้อาร์ก็อยู่ในห้องน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมาล้างหน้าให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะจ๊ะว่าตอนนี้เนี่ยมันจะทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกอย่างที่เขาพูดจริงไหมอะไรแบบนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันเลยดีกว่าครับซึ่งนี่นะคะอาร์ก็จะใช้เลยนี่จะบอกว่าอาร์มชอบกลิ่นมันมากเลยแล้วดูดิเฮ้ยมันแบบยืดดีมากเลยทุกคนอ่ะคราวนี้พร้อมกันแล้วจ้ะถ้าพร้อมแล้วมา กลิ่นมันคือแบบดีมากกลิ่นส้มหอมอ่อนๆนะทุกคนแล้วแบบมันทำให้เราแบบเวลาล้างหน้าใช่ไหมเราก็แบบรู้สึกสดชื่นเป็นอย่างดีเลยทุกคน อ่ะแล้วนี่ที่มันก็คือแบบติดพวกแบบรองพื้นพวกนี้ออกมาด้วยนะครับ อ่ะทุกคนนี่คือสภาพหน้าเราหลังจากที่ล้างไปคือทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกมากจากที่ทุกคนเห็นว่ามันจะมีพวกคราบรองพื้นมีรองพื้นมีรอยแป้งอะไรพวกนี้แต่นี่ก็คือทำความสะอาดได้หมดเลยแต่และที่สำคัญอย่างที่เราได้พูดไปเลยว่ามันไม่ทำให้ผิวเอียดด้วยทุกคนคือผิวลื่นมากเลยดูหลังจากล้างหน้าแล้วเนี่ยก็คือหน้าฉ่ำมากแม่เอาดีๆนี่ เฮ้ยฉันชอบสัมผัสโฟมล้างหน้าอะไรแบบนี้มากเลยก็คือตัวนี้เนี่ยทำได้ดีไม่แพ้กับตัวที่มันเป็น acne เลยนะทุกคนvitc complex ก็คือเลิศนะว่าไม่ได้ดูดิ อ่ะโอเคเดี๋ยวคราวนี้อาร์มขอไปอาบน้ำก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็มาทาตัวvitcกันแล้วเดี๋ยวเรามาพูดสรุปกันว่าอาร์มชอบตัวนี้ไหมอาร์มให้กี่คะแนนอะไรเป็นยังไงนะคะทุกคนตามสไตล์ที่เรารีวิวตัว Clearnose เลยนะไปเดี๋ยวเราไปพูดสรุปกันเลยดีกว่าครับมาครับทุกคนอันนี้ก็อาร์มได้อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าเรายังเหลือพระเอกของอีกหนึ่งตัวจากที่เราไม่ได้ลงนะครับกับ Clear Nose Vitamin C Concentrated Super Serum ตัวนี้นะครับผมก็ที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับซึ่งก็ช่วงนี้เนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าอาร์มเนี่ยมีสิวอยู่นะที่เห็นไหมตอนเช้าเนี่ยคือเม็ดใหญ่มากตอนเย็นก็คือมันยุบลงไปเยอะมากเลยนะครับทุกคนเพราะว่าช่วงนี้อาร์มแบบนอนดึกแล้วก็พักผ่อนน้อยนะครับมาเดี๋ยวเราก็จะมาใช้ตัวนี้กันเลยจ้า ชอบนะแบบมันเป็นเนื้อใสอะแล้วแบบมันไม่ได้มีกลิ่นอะไรที่ทำให้เราแบบรู้สึกไม่โอเคอะ มันก็จะโบกไปเลยทุกคน ซึ่งอย่างผลลัพธ์ที่ทุกคนเห็นจากคลิปที่แล้วเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันดีมันปังขนาดไหนนะครับมันแบบมันช่วยเราในเรื่องลดริ้วรอยลดรอยแบบอีสุกอีใสอะไรพวกนี้ก็ได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็ลดรอยสิวด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะว่าฉันนอนดึกฉันพักผ่อนน้อยสิวมันก็ขึ้นตามกันปกติมันเนาะอ่ะแห้งละ แห้งสนิทไปเลยทุกคน โอเคนี่ก็คือแบบอาร์มชอบมากๆนะครับราคาของมันนะครับผมอันนี้ที่มันแปะอยู่ที่หลอดนะครับคือปริมาณ 150 มิลลิลิตรนะครับราคาอยู่ที่ 279 บาทนะครับแต่ก็แต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีโปรจะมีช่วงอะไรของเขาที่แตกต่างกันไปนะทุกคนก็คือโปรโมชั่นแบบเด็ดแล้วก็เลิศมากเวอร์แม่ซึ่งจะบอกว่าอาร์มเนี่ยไปสั่งจากทาง Shopee มานะทุกคนคู่กันเนี่ย คู่กันตัวนี้กับตัวนี้นะครับเหลือราคา 272 บาทเท่านั้นทุกคนคือคุ้มมากๆเลยครับเดี๋ยวอาจจะปักลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเลยนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็มีขายที่เซเว่นเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีขายที่วัตสันมีขายที่พวก drugstore แล้วก็มีขายตามห้างทั่วๆไปเลยนะครับทุกคนสามารถไปหาซื้อกันมาใช้ได้เลยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองซื้อมาใช้กันดูนะครับตัว Clearnose Vitamin C Complex Cleanser นะคะแล้วก็ยิ่งใช้คู่กับตัว Vitamin C Concentrate Super Serum ตัวนี้นะยิ่งจะปังนะครับทุกคนคือในไลน์ของ Clearnose ทุกตัวเนี่ยมันปังทุกตัวเลยนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยไปตามกันมาใช้นะฮะอาร์ม confirm เลยว่ามันดีจริงๆถ้ามันไม่ดีจริงนะเราจะไม่รีวิวให้ทุกคนเห็นเลยดังเห็นปะตัวสีม่วงเราก็รีวิวตัวแต้มสิวเราก็รีวิวตัวสีฟ้าเราก็รีวิวแล้วตัววิตามินซีเราก็รีวิวพอเป็นโฟมล้างหน้าเราก็รีวิวให้ทุกคนอีกก็คือพอเขาออกอะไรมาเนี่ยเราก็รีวิวมาให้ดูหมดเลยนะครับทุกคนอ่ะใครที่อยากให้อาร์มมารีวิวอะไรเนี่ยก็บอกกันมาได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวอาจจะมารีวิวให้อีกนะครับยิ่งถ้า Clearnose มีลายอะไรใหม่ๆมาอีกเนี่ยเดี๋ยวอาร์มก็จะมาเอามารีวิวกับทุกคนดูอีกนะครับผมสำหรับวันนี้อาร์มก็ขอฝากตัว Clearnose Vitamin C Complex Cleanser ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับแล้วก็ฝากตัว Clearnose ตัวอื่นเนี่ยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนเหมือนกันนะครับผมอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับทุกคนอาร์มก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาร์มด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปคลิปรีวิวอะไรต่างๆเนี่ยให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ดูอีกนะครับผมสำหรับวันนี้อาร์มขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย see ya.